กราบสวัสดีท่านผู้ชมสุดที่เลิฟสุดที่รักด้วยนะจ๊ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะพบกับไอ้กบอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องไอ้กบสล็อตนะจ๊ะคุณแม่จ๋าพบกับดิฉันอีกแล้วนะจ๊ะกับไอ้กบคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะคุณแม่จ๋าวันนี้ดิฉันจะมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลสไม่ใช่โอ้เบอร์ขออภัยจ้ะ ฉันเล่นเกมเนกิเนโกเนโกนำโชคนั่นเองจ้ะคุณแม่จ๋าขออภัยจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าเมื่อกี้เบอร์นิดนึงเออ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กันภัยกันได้นะสักคุณแม่จ๋าเออ วันนี้ฉันจะมาเล่นเกมแมวนรกก็คือเนกิเนโกเนโกนำโชคนั่นเองจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาวันนี้มีทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสี่บาทจุดหกสิบสตางค์มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะแม่มา bet สิบบาท auto สักสามสิบ auto ก่อนนะจ๊ะคุณแม่จ๊ะมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้า โอ้โหสองร้อยสี่บาทแตกแล้วจ้ะโคตรไวไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วย นะจ๊ะคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะเออ ตอนนี้เงินรางวัลก้อนโตดิฉันแตกอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทก็คือแตกแบบช่ำๆเลยนะแตกแบบดีๆช่ำๆเลยนะคุณแม่จ๋า ก็ยังดีที่แตกนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เออมามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยโอ้โหมา แตกแบบช่ำๆกับคูณสองมา ได้ห้าสิบเอ็ดบาทก็คือช่ำอยู่เด้อ ก็คือช่ำอยู่เด้อแม่จ๋า มาจ้ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหวันนี้บอกได้เลยนะจ๊ะว่าฉันเนี่ย รู้สึกค่อนข้างที่จะ เบลอนิดนึงนะจ๊ะคุณแม่จ๋าถ้าขอถ้าพลาดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่แห่งนี้ด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋ารู้สึกว่าเบลอรู้สึกว่าแบบ ไม่มีกระจิตกระใจมากนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะแม่จ๋าหรือเมื่อวานฉันหนักนิดนึงเออ วันหนักนิดนึงก็เลยเบลอร์นิดหน่อยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะฉันก็จะมาพักให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาคูณหกได้สองร้อยสี่สิบบาทแตกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา ได้หกบาทอีกแล้วจ้ะแม่โอ้โหเกือบฟรีเกมแต่ตอนนี้เงินรางวัลก้อนโตแตกอีกแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าได้สองร้อยสี่สิบหกบาทนะจ๊ะกับเงินรางวัลก้อนโตของดิฉันนั่นเองจ้ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่ออีกเก้ารอบเก้ารอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ารอบนี้ฉันจะแตกเท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะจ๊ะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะจ๊ะแต่ไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ดูเพื่อความสนุกความเฮฮาความปาร์ตี้ได้นะจ๊ะเออ เราแบบ อยากให้ทุกคนมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะน้องๆคนหนูคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีก็ดูเพื่อความตลกก็แล้วกันเนาะเพราะว่าดิฉันก็ตลกในส่วนหนึ่งนะคะคุณพี่จ๋า เออมา ทุนหลักร้อยแตกหลักพัน มันปังจริงๆจ้ะแม่จ๋ามันปังจริงๆจ้ะแม่จ๋า ดิฉันว่าปังยังไม่สุดขอแตกขอ bet อีกสักสามสิบ auto bet สิบบาทมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ช่วงนี้คนก็ดูแบบเรื่อยๆนะนะนะจ๊ะแม่ไม่ได้ลดเหมือนแบบแต่ก่อนที่แบบลดยี่สิบวิวสามสิบวิวตอนเนี้ยมันก็มากกว่าห้าสิบตลอดเลยก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะขอบคุณทุกคนจริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋าที่ดู คลิปไอ้กบคนนี้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะถ้าไม่มีคุณทุกคนก็ไม่มีไอ้กบคนนี้นะจ๊ะคุณแม่จ๋า ขอบคุณจริงๆค่ะไม่ ร้อยบางครั้งก็ร้อยบางครั้งก็แบบ นั้นตลอดเลยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ รักและเอ็นดูไอ้กบคนนี้นะจ๊ะไอ้กบสัญญาว่าไอ้กบจะมาลงคลิปทุกวันให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะคุณแม่จ๋า วันนี้ดิฉันจะมาเล่นเกมนั่นแหละค่ะก็คือเกม Lucky Neko เพราะว่ายอดวิวค่อนข้างที่จะเยอะและมันเป็นเกมที่ ทำให้ไอ้กบมีวันนี้ทำให้คนไอ้กบ มีทุก มีแบบ คนที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองจ้ะแม่แต่ตอนนี้ได้เงินรางวัลก็ตกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ก็คือแบบ ถ้าไม่มีทุกคนก็คือไม่มีไอ้กบนะจ๊ะถ้าไม่มีเกมนี้ก็จะไม่มีไอ้กบนะจ๊ะคุณแม่จ๋าพูดไปเลยนะ พูดไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เดือนที่แล้วอ่ะก็คือหนักมากๆก็คือแบบ ยอดวิวคือแบบสามสิบยี่สิบอย่างเงี้ยไม่ถึงสี่สิบสักครั้งไม่ถึงร้อยสักครั้งแต่มาเดือนเนี้ย แต่มาเดือนที่แล้วอ่ะค่อนข้างที่จะแบบดีขึ้นเพราะว่าเราพัฒนามากยิ่งขึ้นหนึ่งเลยพัฒนาปก พัฒนาการน้ำเสียงการพากย์มากยิ่งขึ้น พากย์ให้มันไม่หนวกหูไม่แสบหูพากย์ให้มัน ดูแล้วมันเพลินมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะคุณแม่จ๋า เราฝึกฝนทุกคำติชมที่ทุกคน คอมเมนต์วิจารณ์เราอะไรแบบเนี้ยเราก็ฝึกแล้วแล้วก็ปรับทุกครั้งเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า แล้วปรับทุกครั้งนะจ๊ะคุณแม่จ๋า อยากให้ทุกคนดูไอ้กบคนนี้ ตลอดและยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะคุณแม่จ๋าไอ้กบสัญญาว่าไอ้กบจะ มาลงคลิปให้ทุกคนดูแบบนี้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เราจะไม่ดราม่านะจ๊ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย มา ขออีกสักสามสิบ bet ดีกว่าสามสิบ bet สามสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่ bet เยอะขนาดนี้ต้องแตกแบบช้ำๆแล้วล่ะค่ะคุณพี่จ๋า ต้องแตกแบบช้ำๆปังๆแล้วแหละดิฉันว่านะจ๊ะคุณพี่จ๋ามา ลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาจ้ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ สี่สิบแปดบาทจ้ะแม่จ๋ามา มาจากคุณพี่จ๋ามาจากคุณพี่จ๋า มาคูณแปดแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า คูณแปดแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา แตกได้สี่ร้อยแปดบาทแล้วจ้ะโคตรสุดโคตรปังเลยจ้ะเงินรางวัลก้อนโตไอ้กบแตกอีกแล้วจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหได้เงินรางวัลอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบหกบาทกับเงินรางวัลก้อนโตของดิฉันนะคะคุณพี่จ๋า มาจ้ะอีกยี่สิบรอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา สองร้อยห้าสิบสองบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาหนึ่งร้อยแปดบาทมา เก้าสิบหกบาทมาคุณพี่จ๋า มาจากคุณแม่จ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทจากคุณแม่จ๋ามา สองพันเจ็ดร้อยแตกแล้วจากคุณแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตต้องแตกแล้วจากคุณแม่จ๋าแตกจริงๆด้วยจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าโอ้โหสุดปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋า สุดปังสุดๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ากับเงินกับเกม แมวนำโชคนั่นเองจ้ะแมวเนี่ยมันมีโชคมีลาภกับดิฉันจริงๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหสุดๆไปเลยจ้ะ โอ้โหเงินรางวัล super mega ชั้นอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทนะจ๊ะกับเงินรางวัล super mega นะจ๊ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋า ไม่คิดว่ามันจะแตกปังแตกช่ำขนาดนี้นะจ๊ะพูดเลยว่าไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะจ๊ะคุณแม่จ๋า สุดๆไปเลยค่ะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อนะจ๊ะว่าฉันจะแตกอีกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าถ้าใครสนใจนะคะก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะแม่ทุนน้อยทุนเยอะก็เล่นได้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าดูฉันเป็นตัวอย่างค่ะคุณ คุณหลักร้อยแตกแล้วห้าพันกว่าบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋า หกพันกว่าบาทแล้วจ้ะแม่ดูเงินรางวัลก้อนโตแตกแบบสนั่นหวั่นไหวทุกครั้งเลยจ้ะหลายรอบมากๆเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ตอนนี้ดิฉันได้เงินรางวัลเมกะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะสุดปังจริงๆจ้ะฝากด้วยนะจ๊ะกับเว็บนี้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่เราได้เงินจาก ได้เงินจากการเล่นเกม เขามาเยอะมากๆแล้วเราก็เลยอยากโปรโมทให้เขาเฉยๆนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออแค่นั้นจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าเออ มา คูณสี่มาได้สิบสองบาทจ้ะแม่รอบสุดท้ายมันปังจริงๆเลย ปังสุดๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋ามาแตกแบบรัวๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า มาหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทมาแตกอีกแล้วค่ะคุณแม่คูณหกมาสองร้อยสิบหกบาทมาแตกอีกแล้วจ้ะห้าสิบสี่บาทมา โอ้โหเก้าบาทมาคุณแม่จ๋า เจ็ดสิบสองบาทแตกแบบรัวๆเลยจ้ะรอบสุดท้ายไม่มีหยุดจริงจ้ะรอบสุดท้ายแตกแบบหนักๆช้ำๆไปเลยจ้ะคุณแม่จ้ะมาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า โอ้โหได้เงินรางวัลก้อนโตอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดบาทนะจ๊ะสุดปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าคุณหลักร้อยแตกไปแล้ว หกพันเจ็ดร้อย สิบเก้าบาทจุดสิบสตางค์นะจ๊ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะไอ้กบไม่คิดว่ามันจะแตกปังขนาดนี้นะจ๊ะคุณแม่จ๋าคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะคุณแม่จ๋าถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะแม่ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเพราะว่าไอ้กบปัก หมุดไว้ทุก คลิปทุกช่องทางเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเออคลิปนี้ไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคุณแม่จ๋าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าจากคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ